ฮะ ฮะ ถือว่าถือว่า เอาโดนครับโดนโดนโดน โดนโดน โดนแล้วโดนแล้ว โดนครับโดน โอ้ถึงอย่างลงมาเนี่ย โดนแล้วโดนแล้ว อืม เรียบร้อยพี่น้องติดแล้ว โอ้ติดแล้วติดแล้วโดนแล้วครับโดนแล้ว โอ้ย เสร็จ เอาครับผมเดี๋ยวค่อยลงไปเบิ้ง โอ้เรียบร้อยหนึ่งแต้ม ใครเปียกแต่เศร้าให้น้อ <laughs> พูดครับ พูดนะ ยิงบนละไปพูดเปลปลาพี่น้อง โอ้แม่นบนน้ำเลิกบนเนี่ยใครเปียกแต่เศร้าให้น้อ อยู่ไหนละปลาเขา อ้ายอีพ่อยแม่เลย โอ้โหเลิกอยู่ว่ะ เดี๋ยวละปลาเขาอ่ะ อยู่ไหนเนาะ ไข่เปียกแต่เศร้าให้เนาะพี่น้องอุปาน้ำ มา โอ้โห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  โอ้ย มาดูหำ โอ้ยหัวกุเล่หาดพี่น้องเอ้ย แกรอนอย่างบ่มี เอา เละโตมนะ อยู่เนี่ย โอ้โอ้ตัวใหญ่ โอ้ตัวดีตัวดี ได้ โอ้ตัวเดียวหนึ่ง เดี๋ยวละ อยู่ไหนมึงดู ฮัม มาหมอมึงดู โอ้ โอ้พอดีหยัก พี่น้องเอ้ยมึงโตเดียว โอ้ อีพ่ออีแม่ เอาพี่น้อง โอ้ไซโล ไซโลกว่า เยี่ยม ฮึฮึ เพิ่งได้พี่น้อง เอาโดนครับโดน โดนแล้วโดนแล้ว โอ้บุเหลือเหลือน้อยฮันเด โดนแล้วโดนแล้วเอา โดน ไซโลไซโล โอ้มาฝูงเลยพี่น้อง พาด เดี๋ยวขึ้นดอกสองดอกสอง ขึ้นดอกสองด่วน โดนโดน โอ้ อยู่พื้นเลยพี่น้องเอ้ย เอ๊บ โอ้น่ะหมูมันหมูมันเดี๋ยวเดี๋ยว ไว้ก่อนไว้ก่อน พันไว้ก่อนพี่น้อง อึ๊บ พันไว้ก่อนโอ้ไปแล้วพลักฝูงมันน่ะ ดอกสอง มันจูด้วน มันจูด้วนพันดูจวนมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว โอ้พูดอะ หมูหนึ่งหมูหนึ่งพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่ยิงแล้วเดี๋ยวตัวเล็ก โอ้ โอ้ มาเร็ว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  อึ๊บ ยาก ยาก โอ้ยแข็ง แข็งแท้แข็งแท้มาไหม ไปใส่แล้ว ฝูงมันนะ โอ้ เอ้า โดนโดน โอ้ โอ้โดนแล้วโดนแล้วโอ้จะขึ้นจากตัวน้องบาทเนี่ยเฮ้ย โดนโดนโดน โอ้ ขึ้นจากตัวหน่อยพลอย โอ้ เขาปลาผักเกษตร จัง เสด็จเลยด้วย มาแล้วมาแล้ว โอ้ตัวดีตัวดี โอ้บ่เป็นน้อยตัวนี้ เออ โอ้บักใหญ่พี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ้ย บ้าบ่เป็นตัวน้อยตัวนี้ โอ้ พี่น้อง โอ้ สุดยอดหำจ๋อโอ้ยเยี่ยม ว้า อีกตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยตัวหนึ่งลามไว้อยู่ไงไงตัวน่ะเดี๋ยวคนลงเบาเด้อ ไว้ก่อน ตัวที่ลามไว้ลงเอาแล้ว นี่โอ้ ใส่โลกว่า เยี่ยมกองเสีย <laughs> เสร็จ ได้กี่ดีให้น้องลามไว้ลงเอาโอเคครับผม ผลงานครับผมยิงบก โดนโดนมายิง ยิงผิดยิงถูก นะครับได้สามแต้มผลงานครับเบิงผลงาน โอ้ โลกว่า ตัวแรก ตัวแรกยิงอยู่ต้นสำสา ต้นสำสาพูนครับพูน แล้วก็ยิงอยู่ต้นกระถินนี้ ไม้กันนี่ละ น้ำบ่ทันใส รำยังบ่ทันได้พี่น้องเอ้ย นี่ครับตัวแรก นี่ตัวที่สอง อยู่ต้นกระถินคือกัน ตัวนี้ตัวที่สามรามตัวสุดท้าย ใส่โลกว่า โอ้รอดเหี้ยวรอดเหี้ยว แล้วครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผม ขอบคุณครับ